âm ô không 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 ấm ấm không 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 mầm uhm. thân uhm. phát mầm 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 Phát thông

พี่กูกินจะหมดแล้วน่าแปลกเลยมัมมัมมัมยาขันนาดดีนะหลดเปลือนหมดล,ละดู <c oughs> อขึคุณภาพบ้านมอืมอ นี่นี่ี่นี่นี่นีให้ฟอก้องเรื่กันองกันอ้้ตอยดข้าป่าันเต้เด้ออ้นไงขออ่ ให้ก็ไม่ได้ก็ดูสิดูทำน้องสิโอยนะประมาจริงดูคนณพ่อบ้อนที่นี่คือปากน้องที่คนขพ่อบ้อนไม่เก่งเลยยังไงนะ่ะยังไงนะ่ะไม่ไหวแล้วนะอืมนี่จเจตตาเนอ,อหมดแล้วทำยังไงดีเนี่ยเลอกปาก้เออจี